เริ่มได้ แนะนำตัวด้วยครับ
แนะนำตัว
สวัสดีและแนะนำตัวด้วยครับ
อย่าดังอย่าดัง
สวัสดีครับก่อนแล้วก็แนะนำตัวด้วย
สวัสดีครับ นี่เป็นรถย้ายประตูมิติ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืม ขอโทษ ขอโทษที เดี๋ยวเอาประตู เดี๋ยวเอาท่ออีกท่อหนึ่งใส่ตรงนี้ก่อน เอ๊ะทำไมมันไม่เข้าเมื่อกี้น่าจะเข้า แค่นี้เสร็จ นี่รถย้ายประตูมิติครับ วันนี้เราจะไปรีวิวมัน เดี๋ยวเราจะเล่นกัน
ที่มีชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ครับ ชื่อของมันชื่อว่า
ชื่อตัวเอง
น้องเมฆครับ
อืม
คนค่ะ
ทำไม
อ๋อ อันนี้คือวิธีการเล่น
เอาไป
แล้วต่อนานไหมครับเนี่ย ต่อนานไหม อันเนี้ยต่อนานไหม
ต่อนานอยู่อะ
อ๋อ ต่ออะไรได้บ้างครับเนี่ย
เออ ไม่รู้ ต่อดีๆ แต่ไม่รู้เรื่องแม่ขอซิ่งไปก่อนแหละ
เอามาจบคลิปก่อนเร็ว
จ้า ให้เบนถ่ายบ้างของหนูพังไปแล้ว
หนูก็ขอจบแค่นี้ก่อนสิครับ
เดี๋ยว ที่หนูจบเรื่องแล้ว
แม่ มีของมาส่ง
นี่อ่ะ
ของมาส่ง
เอาสวัสดีจบ
แม่ สวัสดีจบคลิป
สวัสดีจบคลิปก่อนแล้ว
สวัสดีครับ ขอลาไปเล่นก่อนนะครับลูดใจไม่เอาครับไม่เอา